สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมยูทูบเฟ Facebook นะคะแล้วก็ทุกท่านเลยนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่วันนี้นะคะจิ๊บก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของเมดิลีนอันใหม่นะคะชื่อว่าเ,ออเวโรนิกานะคะเวโรนิกาใบเมดิลีนนะคะเป็นอาหารเสริมนะคะของเมดิลีนนะคะซึ่งตัวนเนี้ยเนี่ยเป็นอาหารเสริมที่เราคอยมากนะคะเพราะว่าใช้เวลาในการขออ oh, นี่ยถึงหนึ่งปีเลยทำไมถึงนานนะคะเพราะว่าส่วนผสมเนี่ยเป็นส่วนผสมที่ใหม่หมดนะคะสาหรับเมืองไทยอาหาร มีรับมีทั้งหมด15ชนิดนะคะอาหารเสริมชนิดนี้เนี่ยกินแล้วเนี่ยทเท่ากับการกินวิตามินดีดเนี่ยถึง15เม็ดต่อวันเลยนะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะมีทั้งหมด30มตองนะคะแต่ว่าอตเมียที่ทานจริงก็เลยเหลืออยู่แค่นี้แล้วนะคะก็จะเป็นกล่องอย่างนี้ค่ะก็อันนี้นะคะส่วนผสมเนี่ย นำเข้าจากไร่ออร์แกนิกที่สวิตเซอร์แลนด์เท่านั้นจะมีการเขียนชัดเจนไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็1ซองนะคะ1นึ่งซองของการทานนะคะแบบนี้นะคะเท่ากับการทานเบรไวแดงถึง400แก้วเพราะเราใช้สารสก,กัดที่เรียกว่าเบรดวอร์เดเทลนะคะซึ่งสารสก,กัดตัวนี้เนี่ยดีมากมเลยนะคะแม่แตะคุณสรยุทธเนี่ยก็เอาไปทำาขาวในช่องสามนะคะว่าพูดถึงสารเบรดวอร์เลนะคะว่า ในประเทศอังกฤษเนี่ยได้ค้นพบสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไรโซาเลเทลทานติดต่อกันสามารถชะลอความแก่ได้อันนี้นะคะมีงานวิจัยรับรองว่าชะลอความแก่ได้ถึง70%เลยนะคะเมื่อทานติดต่อกันแล้วก็ลดพวกโรคหลอดเลือดหัวใจได้ทําให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดีเออเชื่อไหมคะว่าเวโรนิก้าเนี่ยปล่อยขายไปสองอาทิตย์เนี่ยยอดขายดีมากนะคะไม่เพียงเท่านั้นนะคะรีวิวออกเยอะมากเลยเพราะทานและข่าวจริงๆเมื่อก่อนจิ๊บเป็นคนดํามากนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือข่าวมากข่าวแบบ ขาวแล้วรอยแผลเป็นตามตัตเนี่ยหายไปเยอะเพราะเจ็บเป็นอีสุยสายตอนโตจะมีรอยแผลเป็นเยอะมากๆเลยนะคะทีนี้เนี่ยหลายๆคนถามว่ามันอันตรายไหมเพราะมันขาวไวไมากต้องบอกว่าไม่อันตรายนะคะแต่เราใช้กลไกการทํางานที่ดีนะคะเพราะว่าเวโรนิก้าเนี่ย มีส่วนผสมชนิดหนึ่งที่ชื่อว่ามิวเทสเทลนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็เป็นคนแรกนะคะที่ขออนอในเมืองไทยได้ตัวนี้เนี่ยเมื่อทานเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นตัวฟอกตับและลดการเกิดสิวได้ด้วยนะคะ <S <S เป็นตัวฟอกตับก็คือหมายถึงบางคนเนี่ยทานกูต้าทานอาหารเสริมทานน้ำยาเอาน้ำยาทานยาลดน้ำหนักเยอะๆหรืออะไรก็ตามนะคะมาตลอดเลยเนี่ยเวลาที่ทานอาหารเสริมเข้าไปส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นผลเร็วๆเหมือนคนอื่นเพราะว่าตับไตมันสกปรกอะค่ะก็ ทานตัวเ,เมดิลีนเข้าไปเนี่ยนอกจากจะให้ความขาวนะคะแล้วยังล้างตับได้ด้วยนะคะแล้วก็ ชะลอความแก่ต้านริ้วรอยลดการเกิดสิวทําให้เราโดนแดดได้นานขึ้นนะคะผิวพันเป่งประกายมากนะคะไม่ได้ขาวอย่างเดียวนะคะต้องผ่องด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยช่วยได้เยอะเลยแล้วก็เราคํานึงถึงระบบในร่างกายทุกอย่างนะคะว่าการกินวิตามินให้ให้ผลได้ผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยตับคุณต้องสะอาดพอที่จะดูดซึมวิตามินได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีมิลติสเตอนะคะทานซองนี้นะคะให้คุณค่ามากกว่าการทาน วิตามินซีถึง6,000เท่านะคะเพราะว่าเรามีโรทีฟค่ะให้คุณค่ามากกว่าการทานคิวเทนถึง6,000เท่าด้วยนะคะแล้วก็ยังช่วยให้ความขาวได้มากกว่าการทานกูต้าเพราะาเรามีอัลฟาไลโปอิกแอซิดซึ่งเป็นสารตั้งต้นกูตา้าทีหนึ่งและวิตามินซองนี้นะคะไม่มีกูต้าและคอลลาเจนแถมยังดูดซึมได้ง่ายเพราะว่าเราใช้เทคโนโลยี spmc นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวช่วย ให้อาหารเสริมของเราเนี่ยทนต่อการถูกย่อยในกระเพาะอาหารเพราะว่าถ้าเกิดเ่าทานเข้าไปปุ๊บแล้วถูกย่อยทันทีเลยเนี่ยมันจะทําให้ร่างกายเราดูดซึมได้ไม่ทนันเพราะว่าร่างกายเราจะดูดซึมอะไรเนี่ยมันจะช้าเวลาเราทานอาหารเนี่ยก็ยังกว่ากว่าจะย่อยเนี่ยก็รอหลายชั่วโมงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีนี้มานะคะซึ่งตรงนี้มีงานวิจัยชัดเจนว่าอาหารเสริมชนิดใดก็ตามที่ไม่มีเทคโนโลยี h t m c นะคะจะถูกย่อยได้โดยเร็วละอาจจะดูดซึมไม่หมดนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีแล้วเนี่ย ก็คือสามารถการันตีได้ว่าทานเข้าไปซองเนี้คุณจะดูดซึมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าใช้เวลาในการย่อยนานเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะกินอาหารเสริมของเมดีดีนะคะต้องทิ้งระยะห่างกันนิดหนึ่งเช่นสมมุติว่าทานเช้าแล้วก็ทิ้ง,งไปสักแปดถึงสิบสองชั่วโมงนะคะค่อยทานอีกซองหนึ่งแล้วก็ความหวานที่ได้จากซองนี้นะคะใช้ความหวานที่เรียกว่าอินดูลินนะคะเป็นเป็นเอ่อความหวานที่แทนน้ำตาลน,นะคะเพราะฉะนั้นทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนเดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตที่ดูนะคะว่าดูดซึมได้ง่ายยังไงนะคะ ค่ะเดี๋ยวจิ๊บจะมาสาธิตวิธีการให้ดูนะคะว่าอาหารเสริมที่โมเลกุลเล็กเนี่ยเป็นยังไงก็เทน้ำลงไปนะคะน้ำเย็นนะคะทั้งสองแก้วในปริมาณที่เท่าเกันนะคะแล้วก็อันนี้เป็นอาหารเสริมชนิดหนึ่งนะคะที่จิ๊บเลือกมาวันนี้อันนี้เป็นของเมดิลีนนะคะลองดูนะคะว่าเทเมดิลีนลงไปจะเป็นยังไง ถ้าอาหารเสริมที่ดีเทไปต้องทิ้งตัวลงล่างเลยนะคะเพราะว่าโมเลกุลเล็กมากเหมาะสําหรับการดูดซึมได้เร็วนะคะจะเห็นว่ามีการลอยตัวนะคะลงล่างเลยและอาหารเสริมอันนี้ล่าที่เราสมมติขึ้นมานะคะอันนี้มีขายจริงจำท้องตลาดนะคะเทไปไม่ทิ้งตัวลงล่างนะคะแต่อยู่ด้านบนและโมเลกุลใหญ่มากเห็นไหมคะว่าเป็นใหญ่ๆลงมาอย่างนี้คือใหญ่เวลาทานเข้าไปร่างกายต้องแปลงก่อนและทาไม่สามารถดูดซึมได้ทันทีค่ะแล้วมาดูกันนะคะว่าเวลาคนเนี่ย ของตังเวลาคนเนี bank, yah, ่ยใช้เวลานานแค่ไหนในการย่อยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่าใช้ยี่สิบทีนะคะก็คือสลายหมดแล้วนะคะแล้วก็อันนี้นะคะยังไม่ยังไม่ลงไปเลยนะคะแปลว่าโมเลกุลใหญ่มากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบค่ะ ยีแล้วนะคะก็ยังเป็นก้อนก้อและเป็นใหญ่ๆอย่างนี้อยู่นะคะซึ่งของเมดีนะคะไม่มีนะคะไม่มีนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยโมเลกุลเล็กจริงๆนะคะ ค่ะทีนี้ก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าอาหารเสริมที่โมเลกุลเล็กเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็สามารถดูดซึมได้จริงๆนะคะแล้วก็ไม่มีอันตรายกับผิวค่ะทานเลสว่าไอ้ทานเออ่ วิตามินเนี้นะคะเท่ากับทานเลสไวแดงถึง400เพราะว่าสารที่เรียกว่าเลสโซราเทลนะคะเป็นสารที่ได้จากเลสไวแดงค่ะแล้วก็เป็นส่วนที่สำคัญของเวโวนิก้านะคะแล้วใเดโวนิก้าเนี่ยผสมอยู่ถึง500มิลลิกร,รัมนะคะหมายความว่าในแก้วนี้นะคะเท่ากับเลสไวแดง400เพราะฉะนั้นทานเข้าไปนะคะไม่แก่แน่นอนค่ะ แถมรสชาตินะคะทานง่ายอร่อยไม่หวานมากด้วยนะคะแล้วก็ยังยังมีประโยชน์มากๆเลยนะคะยังไงก็ไปหาทานดูนะคะ